ก็พอเข้าใจ โอ้โห แล้วมันอยู่ชั้นสาม
あなたのは神託がし
岩山八九。
全力攻撃。
ろくさんゼロはち。
永遠のオアシスのために。
ใส่อะไรผิด Nahida ไม่สี่ไม้ Nahida ไม่สี่ไม้ ไม่รู้เขาไปเปลี่ยนของอะไรมาหรือเปล่า Nahida ไม่สี่ไม้ แต่ลุงตื่นเพราะกลัวแล้วโอ้โทษครับโทษครับ โทษครับ ว่าทำไม damage มันขาดแปลกๆคือมันเป็นไปไม่ได้ที่อัพตัวแล้ว damage มันยังขาดอยู่อะ
難攻不落。
ผมก็เลยแบบเอ๊ะ เลยออกมาเช็คหน่อย Hyperbloom ดอกละหมื่นนี่มันไม่ใช่แหละ
安全距離確
無駄だ。西洋など。ここだ。
ปู่สี่สองบอกว่าสี่หนึ่ง นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมผมต้องเล่นกระเต๋าเพราะว่าผมไม่สามารถกดตีเรียกโล่ได้ไงล่ะเพราะมัน ซี หนึ่ง
天理チョーク。岩山八。
น่าจะลืมใส่ใหม่เมื่อวานเชิญเปลี่ยนแฟกนะฮะผมรู้แล้วฮะ รู้เมื่อกี้เลย
無双の風、死に。
燃えろ。
อืม
あなたも一緒に踊りたいの？一緒に踊りましょう。
はびこりなさい。痛くしちゃうかも。私のお家にいらっしゃい。
開演したばかりだよ。渚の凛、邪魔をするな。
三段。
ま、これから。
ここか。
雨描きがたし、太陽ルコさい。しっかり立ってな。
理論の演劇。
知識をあなたにも手をつなぎましょう。
待て。渚の凛。おう。いや。
殴られたいよ。待て。
มันไปฮิวก็ได้อะ ตอนแรกว่าจะฮิวไม่ฮิวละหกเจ็ดโลแล้วเขียวสุดใจเลยสุดใจเลย เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก ชินบุสี่ขนาดสองสองเลือดดิพี่อยู่ไปตี้ไหนอะต้องถามว่าไปตี้ไหน ถามว่าไปตี้ไหนด้วย
剣女盤石。
全力こ
安全距離。
くだらない。わめくがいい。無能。いえ。逃がさぬ。ここだ。
ว่าจะปั้นเหือวิวตีเออตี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 ไหนอะ ดี พี เอส คุณเป็นอะไรอะ <laughs> ดี พี เอส คุณเป็นอะไรอะ ดี พี เอส บางตัวต้องการ เอ ดี เค บางบางตัวต้องการพีบางตัวต้องการเดฟไง
燃えろ。
ดี พี เอส คุณเป็นใครอะ
冒険ね。はっせへはっくらえ。みんながそばにいて。
ろくさんゼロはち式ユニット吸引
無駄だ。消えろ。ここだ。散れ。ここだ。逃がさぬ。ここだ。無能。いえ、逃がさぬ。
สวัสดีพี่โลแกนครับผมสวัสดีครับ ปั๊มพลังงานก่อน
冒険だ。ねへ
ろくさんゼロはち式ユニット安全距離。
わめくがいい。散れ。ここだ。行くぞ。ここだ。はっ。ここだ。
อุ้ยอุ้ย
吸引テスト開始。
เดี๋ยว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 
岩山八九。
ใส่แกเดดีมกับพาราสี่แกเดดีมหรือสี่พาราไดลอสครับ อี เอ็ม ล้วนครับ
安全距離確認。
くだらない。
ใส่สี่แกเดดีมหรือสี่พาราไดลอสครับ อี เอ็ม ล้วนนะครับ ดี พี เอส เป็นโซเดอร์เจ็ดหก <laughs> ไม่น่าใช่นะพี่ พี่โลแกนผิดเกมพี่ตัวผิดเกม
手をつなぎましょう。
この件はわかるかい？
ถ้าตีนั้นตำแหน่งชินบุไม่ใช่ตัวฮิวฮะตัว Hyperbloom ฮะ
歌よ忍となれ。雨描やっぱれおとなしくしな。
ถ้าตามตำแหน่งนั้นนะ
散乱。
ไม่ใช่ตัวฮิวฮะ คอนเซปต์ของตีนั้นคือฆ่ามอนก่อนก่อนก่อนที่เราต้องเอาฮิวชินบุฮะเออ
全部丸見えね。
股間奥義雨描きがたし。
手をつなぎましょう。これこそが知恵の伝道。
しっかり立ってな。
文庫。
วุ้ย
休まれ。
ฮิวฮิว ฮิวฮิว ฮิว ฮิวฮิวแป๊บ ฮิวแป๊บอืมอืม ทีละตัวทีละตัวเก็บอนุธาตุก่อน ทีละตัวทีละตัว
ふふ。
しっかり立ってな。
อืมโอเคฮิวฮิว ฮิว ฮิว เออแผลแหละ รอบนี้ติดอยู่ใช่แต่กูตาย ประเด็นคือกูตาย
みんなは俺が守る。無駄だ。くだらない。消えろ。散れ。ここだ。ここだ。散れ。ここだ。逃がさぬ。無能。
剣女盤石天理チョーク。
มันไม่ยอมลงอัตราคีเลยไปไปใส่หัวอัตราคีก็ได้ฮะถ้ามันลงแต่คี
安全距離
damage อะ
確認。
西洋なここだ。
เพราะการที่คุณใส่หอกเขียวบวกกับ Xiao เติบโตตาคีทำได้ห้าสิบเนี่ยมันน้อยเกิน <laughs> โอ้ยหยุดอย่าเพิ่ง นึงครับผมไม่ได้โมโหนะแต่ผมกำลังกรีดร้องกับไอ้ไอ้ไอ้ยักษ์น้ำแข็งอยู่ โอ้
天道万象。難攻不落。
みんながそばにいて。消えろ。散れ。無能。逃がさぬ。散れ。ここだ。
โอเค
私のお家にいらっしゃい。手をつなぎましょう。
渚の凛。
理論の演劇。
雨描きがたし。し
โอ้โห
覚えたわよ。
っかり立ってな。
damage คนละเรื่องเลย <laughs> damage คนละเรื่องเลยดูดิ ยังไม่เข้า phase เลย
歌よに。
ふふ。これこそが知恵の伝道。
嫌い。
damage คนละเรื่องเลย
雨描きがたし。股間奥義。
理論の演劇。
นี่
もらった。
แค่ใส่สี่ไม้กูได้เวลาเพิ่มสี่สิบวิ ขอบคุณครับยินดีกล้าลาได้ผม แค่ใส่สี่ไม้ได้เวลาเพิ่มมาสี่สิบวิ โอ้ แค่ ยินดีกล้าลาด้วยผมยินดี กูเล่นเป็นตั้งงานชั่วโมงแม่งไม่ใส่สี่ไม้คงจะผ่านแหละ ดูดิ อีเลมันน้อยอ่ะเมื่อกี้มันหงิดมากเลยคือถ้ามันติดคีย์มันจบไปแล้ว ประเด็นคือมันใส่หอกเจดได้ไง คือเซียเนี่ยไม่โตตาคีแล้วไม่ใส่หอกเจด เด็กดูดิไม่มีคีเลตไม่มีคีเลต อ่ะมีชิ้นเดียว อ่ะอ่ะสองชิ้นรวมกันสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอเค โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องเฮ้ผมว่าผมว่าปัญหาไม่อยู่ที่อัตราคีอย่างเดียวแหละ ปัญหาไม่อยู่ที่อัตราคีอย่างเดียวละ ออฟลองแย่มากออฟลองแย่มาก อ๋อ Bennett ขึ้นสิบสองนะอย่าลืมนะ
ベニー冒険団出発。
เอ่อนาฬิกา Bennett อัพขึ้นอีก นาฬิกา Bennett ไปใส่ฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ไปใส่ซีโนเบสด้วยอ่าใช่ไปใส่ซีโนเบสด้วยฟื้นฟูพลังงานเออ
花と酒を手に景色。
Zhongli ไปใส่ห่อสามดาวเพิ่มเลือด พลังชีวิตพลังชีวิตพลังชีวิตโอเค โอเค Sucrose เออความจริงจะใส่สีลมชำนาญเผื่อไว้ก็ได้แต่ว่าเอาไปหาให้คาสึฮะกันนะ อ๋อแล้วก็อัพหกสิบและเจ็ดสิบเพื่อปลดล็อกคลาสสิกไปนะ อ่ะพี่แต้ม อี อาร์ ร้อยยี่สิบหก สี่เอเดดีมพี่แต้มไม่เหมือน พี่แต้มไม่มี Xingqiu น่ะจะอัพอัพอัพไว้ก็ได้หกไม่หกก็แปดอ่ะหกหกแปดแปดก็ได้อันนี้แล้วแต่นะ อ๋อถ้าเป็นไปได้อยากให้มี C นี้นะ C เนี้ยทำให้อันติอยู่นานขึ้นอีกสามวิมีผลมากนะกับไฮตี้ตี้ Hyperbloom อ่ะเออแล้วก็มีมีหัวทีคือ C หกอ่ะเพราะว่า มันจะเอ่อลด อี อาร์ Xingqiu ได้นั่นแหละ อ๋อแล้วก็ไปใส่ สี่ Emblem นะ สี่ Emblem นะเออนั่นแหละไม่ไม่ต้องสี่กันดีมนะ รอแล้วก็ดาบเนี้ยความจริงอ่ะใส่ฟาโวมันจะดีกว่าอืมแล้วให้คาสึฮะไปถือแซกได้ อี อาร์ ขอสองห้าสองหก Nahida อี เอ็ม ล้วนสี่ไม้ อืม สี่ไม้ อี เอ็ม ล้วนไปหาหมวก อี เอ็ม มา เซตไม้แค่นั้นจบ เก้า แปด โอเค ชินบุ จะอัพ talent skill E เพื่อกันตายก็ได้นี่แล้วแต่ไม่ได้ซีเรียส จะใส่ยำอย่างนี้หรือใส่เป็นสี่เกตดีมหรือสี่พาราไดลอสก็ได้อันนี้แล้วแต่นะ แต่ขอ อี เอ็ม ล้วนไปหาถ้วย อี เอ็ม มาละกัน อืม ดาบโอเคแล้ว เลเวลโอเคแล้ว อืม มีแค่นั้นแหละ โอเคใช้พิการนะผม แล้วก็การบ้านเก่าก็ไปทำตี้เอโตะแล้วกัน เออ ตี้เอโตะที่ที่เคยบอกไว้ โอเคใช้พิการครับเจอแต่มาครับยินดีก็ได้ผม